สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิววิธีการสร้างแฟนเพจใน Facebook นะครับ <coughs> ขั้นตอนแรกให้เราเข้าสู่ระบบก่อน เมื่อเราเข้าสู่ระบบเสร็จแล้วให้เราสังเกตเมนูด้านซ้ายมือนะครับ ให้เอาเมาส์ไปคลิกที่เพิ่มเติมนะครับของในหมวดของเพจนะครับ เมื่อขึ้นมาในหน้าต่างลักษณะนี้ให้เราเอาเมาส์ไปคลิกที่ไอคอนสร้างหน้าใหม่ ก็ในหมวด ของไอแฟนเพจเนี่ยมันจะมีอยู่6กลุ่มนะครับ มันจะเป็นธุรกิจ องค์กร แบรนด์และผลิตภัณฑ์นะครับ ศิลปินนะครับบันเทิงแล้วก็ ชุมชนนะครับ ก็ในที่นี้เนี่ย ผมจะ เลือกเป็นแบรนด์และผลิตภัณฑ์นะครับ ตรงนี้นะฮะมันก็จะเหมือนกันอันนี้จะใส่รายละเอียดเยอะนิดนึงนะครับ บันเทิง นะครับผมเลือกเป็น แบรนด์เนาะหรือผลิตภัณฑ์นะครับ ขั้นตอนแรกเลือกหมวดก่อนผมเลือกเป็นหมวดคอมพิวเตอร์ แล้วก็ชื่อเนี่ยจะเป็น ชื่อแฟนเพจนะครับเราจะตั้งว่ายังไงนะฮะ ผมจะตั้ง TTK Shop นะครับ Shop หรือ Shop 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 โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นกดเริ่มต้น ถ้าลักษณะนี้ถ้าคือลักษณะนี้ ไม่ได้นะครับเราต้องเปลี่ยน หมวดหรือว่าเปลี่ยนชื่อนะครับถ้าเราไม่อยากเปลี่ยนชื่อนะครับเราอยากจะใช้ชื่อนี้ เราก็เปลี่ยนหมวด นะครับเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นอาจจะเป็น ซอฟต์แวร์แล้วกันนะครับผมจะเปลี่ยนเป็นในตรงนี้ เริ่มต้นนะครับ เห็นไหมครับได้นะครับ ในส่วนตรงนี้เนี่ย มันระบบให้เราใส่ข้อมูลนะครับ ช่องแรก เป็นรายละเอียดที่เกี่ยวกับเพจของเราว่าเพจเนี้ย สร้างขึ้นมาเพื่ออะไรนะครับเกี่ยวกับอะไรนะฮะก็คือห้ามเกิน155ตัวอักษรนะครับ ช่องที่2ก็คือ เฟซไม่ใช่ เว็บไซต์นะครับเว็บไซต์ของเรานะครับ ถัดมาก็จะเป็น คือหน้าเพจของเรานะครับ ให้มันลงท้ายด้วยเนี่ยชื่อเนี่ยคือเวลามีคนพิมพ์ปุ๊บมันจะลิงก์เข้ามาในหน้าเพจทันทีนะครับ ก็ตัวอย่างนะตัวอย่างเมื่อกี้ผมตั้งว่า TTK ใช่ไหมครับ TTK SSOP นะครับ ผมตั้งไว้ประมาณนี้ ถัดมาก็คือTTK Shop เป็นธุรกิจหรือแบรนด์ที่มีอยู่จริงหรือไม่อันนี้นะครับเราไม่ติ๊กก็ได้นะครับ แต่ในที่นี้ผมไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับผมกดข้ามหมดเลยนะครับ กดข้าม ในที่นี้ในหน้าต่างนี้เนี่ยก็ให้เราใส่รูปภาพนะครับ ถ้าเราอยากจะใส่ก็คืออัปโหลดจากคอมพิวเตอร์นะครับแต่ถ้าไม่ใส่ก็กดข้ามนะครับ ก็วิธีนี้ก็ง่ายๆเนาะ ในหน้าต่างนี้นะครับก็ ระบบมันจะบอกเราว่าให้เราเพิ่มในรายการโปรดนะครับ รายการโปรดเนี่ยมันจะแสดงตรงไหนนะครับให้เรากลับมาที่ หน้าแรกนะครับก็คือในที่นี้ผมเปิดหน้าไว้2หน้านะครับก็คือหน้าอีกหน้าเป็นหน้าแรกเนาะ เปิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ย นะครับอันนี้คือรายการโปรดของเรานะครับมันจะมาโชว์แสดงตรงนี้นะครับ กลับมา ตรงนี้ไม่เพิ่มนะครับผมกดข้ามนะครับ ในส่วนของตรงนี้เนี่ย เฟซมันแนะนำนะครับแนะนำให้เรา ทำโฆษณากับเขานะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทำโฆษณาตอนนี้มันคงยังไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ คือในข้อแนะนำตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่า อยากจะทำนะมันเสียเงินจริงๆนะครับ ดังนั้น ถ้าใครอยากจะทำคือควรจะลงสินค้าอัดลงไปในเพจของเราให้เยอะๆไว้ก่อนเพราะว่าถ้าเกิดว่าทำโฆษณาปุ๊บแล้วเนี่ยมีคนกดไลค์เข้ามาแล้วสนใจเนี่ยคือเขามาดูโอ้โหมีแต่เพจ เปล่าๆไม่มีอะไรเลยคือมันจะเสียความ รู้สึกหรือว่าความน่าเชื่อถือไปนะครับดังนั้นเนี่ย ลงสินค้าเยอะๆก่อนค่อยทำการตลาดนะครับตรงนี้ แล้ว ถ้าใครไม่เข้าใจก็อ่านรายละเอียดดูก่อนเนาะ ทีนี้เนี่ยผมกดข้ามนะครับ นะครับ ก็ขั้นตอนนี้เราก็ได้หน้าแฟนเพจขึ้นมาใช้งานแล้ว1ตัวนะครับ มัน เราเข้ามาปุ๊บมันก็ให้เราถูกใจเลยนะฮะ <laughs> มันบังคับเราหรือเปล่า ถ้าเราไม่ถูกใจก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่ก็คือ หน้าต่างของแฟนเพจของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นการอัพรูปอัพ ไฟล์อะไรต่างๆแล้วก็มาช่องนี้นะฮะเราก็ ไล่ดูไล่แก้เอาเองนะครับเดี๋ยว ไอ้มันก็คงไม่ยากอะไรเนาะ นะฮะก็เนี่ยฮะมีความช่วยเหลือนะครับคือความช่วยเหลือนี่ก็คือมีอะไรบ้าง นะฮะมันก็มี สร้าง นะฮะสร้างอะไรเชิญเพื่อนแชร์ สร้างโฆษณานะครับถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำโฆษณานะ กับไอ้เฟซที่เมื่อกี้นะครับที่ลงท้ายผมอธิบายเมื่อกี้ ที่ว่าเสียเงินจริงนะ ถ้าเกิดว่าเราลงสินค้าในเพจของเราเยอะๆแล้วก็คือเราอยากจะทำโฆษณา ก็กดตรงนี้นะครับมันก็จะขึ้นไปอันนี้คือแก้ไข นะครับ แก้ไขส่วนต่างๆของแฟนเพจของเรานะครับ นะฮะวิธีง่ายๆในการสร้างแฟนเพจนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ผมขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ